RDM Series สี่นะครับ episode ที่ หนึ่ง การเรียนรู้จากรุ่นพี่ที่เป็น Unit of Excellence นะครับฉายไปแต่ละท่านนะครับ ที่จะเป็นคนมาแชร์กับเราในวันนี้นะครับ ท่านดรพัชรียาอัมพุธจากคณะสหเวชศาสตร์นะครับ ซึ่งก็ปิด UoE ได้อย่างดีนะครับ สามารถ commit ได้ตามที่ commit ไว้หรือมากกว่าที่ commit ไว้นะครับ เชิญเลยครับอาจารย์พัชรีครับ
เรียนท่านรองอธิการแล้วก็ขอสวัสดีคณาจารย์ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตมาแชร์ในฐานะน้องใหม่นะคะที่ที่ที่ได้ทุน UoE นะคะก็จากหลังจากฟังอาจารย์พี่ๆซึ่งมีประสบการณ์มากมายแล้วนะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตแชร์ว่าในฐานะน้องใหม่ที่เดินเข้ามาสู่ทุน โอ อี นะคะเรามีวิธีการจัดการยังไงให้ให้ เค พี ไอ เราประสบความสำเร็จนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณนะคะ ทีมวิจัยนะคะที่ที่ขึ้นหน้าจอนะตอนนี้นะคะของกายภาพบำบัดของคณะสหเวชของเรานะคะ
คำถามที่หนึ่งก็คือเทคนิคการเขียน proposal ยังไงให้ได้ทุน
ค่ะคำถามแรกนะคะที่บอกว่าเทคนิคการเขียน proposal ยังไงให้ได้ทุนนะคะก็ก็เหมือนกับอาจารย์พี่ๆนะคะก็คือว่าเราต้องศึกษากรอบวิจัยของแหล่งทุนให้ชัดเจนก่อนนะคะว่าแหล่งทุนนั้นต้องการวิจัยประเภทไหนแนวไหนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ หลังจากนั้นเราก็นำกรอบตรงนั้นนะคะรายละเอียดตรงนั้นมาศึกษานะคะแล้วก็วางแผนการเขียน proposal ให้ให้ตรงกับแหล่งทุนที่ที่ที่เขาต้องการนะคะแล้วสิ่งสำคัญนะคะสำหรับตัวเองก็คือว่าการตั้งชื่อโครงการวิจัยให้มีความน่าสนใจค่ะว่าเขียนยังไงให้ โดนใจผู้ทรงเนี่ยค่ะแล้วก็ proposal นะคะที่ที่เราเขียนเนี่ยค่ะเขียนยังไงให้ ผู้ทรงอ่านแล้วว่าเราสามารถทำตาม เค พี ไอ ที่เรา commit ไว้ได้จริงค่ะแล้วก็ ความคุ้มค่าของงานวิจัยกับงบประมาณที่ยื่นขอค่ะถ้างบเยอะนะคะเนื้อในรายละเอียดของโครง proposal ของเราเนี่ยค่ะก็ต้องมีความคุ้มค่ากับกับงบประมาณที่ที่ที่เรายื่นไปด้วยค่ะ
คำถามที่สองก็คือเทคนิคการทำวิจัยให้แล้วเสร็จตามกำหนดเวลา
ก็คือแน่นอนว่าในทีมนะคะจะต้องมีการวางแผนการดำเนินการดำเนินงานที่ชัดเจนนะคะ ส่วนมาก proposal ของเราหรือว่าการดำเนินงานวิจัยของเราค่ะเราจะเริ่มทำก่อนที่เราจะได้รับทุนวิจัยนะคะเพราะว่าแน่นอนว่าสายวิทยาศาสตร์สุขภาพเนาะบางทีก็คือระยะเวลาในการตีพิมพ์หรือทำวิจัยค่ะค่อนข้างมีระยะเวลานานนะคะดังนั้นเราต้องเริ่มก่อนที่เราจะได้รับทุนนะคะตรงนี้แล้วก็กำหนดไทม์ไลน์การส่งงานที่ชัดเจนของทีมวิจัยค่ะ ต้องกำหนดเลยนะคะว่าส่งคนนี้รับผิดชอบกี่เรื่องส่งได้ตอนไหนเงี้ยค่ะก็คือเราต้องมีการติดตามงานกันอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อที่เราจะได้ทำ เค พี ไอ ให้ให้ครบตามที่เรา commit ไว้นะคะแล้วก็ความตรงต่อเวลาของทีมวิจัยอันนี้คือสิ่งสำคัญเลยนะคะว่าในทีมเราเนี่ย ทุกคนจะต้องมีความตรงต่อเวลานะคะแล้วก็สิ่งสำคัญเลยคือทีมเวิร์กนะคะก็คือทุกคนในทีมต้องมอง goal ไปด้วยกันแล้วก็ทำร่วมกันค่ะเราเราถึงจะทำตาม เค พี ไอ ที่เรา commit ไว้ค่ะ
คำถามที่ สาม เทคนิคการเขียน manuscript ให้ได้จำนวนตามที่ commit ไว้ อันนี้ไม่ใช่เขียนให้ submit ได้นะครับ เขียนให้ได้ตามจำนวนที่ commit
อันดับแรกเลยก็คือความมุ่งมั่นตั้งใจของทีมวิจัยค่ะอันนี้คือเราต้องสร้างแรงกระตุ้นในทีมนะคะก็คือเป็นอ่า supporter ให้กันและกันนะคะให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะแน่นอนว่าเราส่งไปบางคนส่งไปครั้งเดียวก็อ่าได้ accept เงี้ยค่ะบางคนส่งไปหลายๆครั้งเงี้ยค่ะเพราะว่าอ่าการ reject ก็อาจจะทำให้เขารู้สึกน้อยอย่างเงี้ยค่ะแบบท้อแท้อย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องให้กำลังใจในในเพื่อนร่วมทีมนะคะแล้วก็อ่าแนะนำว่าเราขาดตกบกพร่องตรงไหนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นการส่งเสริมซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็อ่านี่แหละค่ะก็คือสิ่งสำคัญนะคะก็คือแรงกระตุ้นแรงจูงใจแล้วก็เป็น supporter ให้กันและกันค่ะเราถึงจะทำอ่า manuscript ตามที่เรา commit ไว้ได้ได้ครบนะคะ
คำถามที่ สี่ เทคนิคในการเลือกวารสารเพื่อการตีพิมพ์ หรือเราควรจะไปวารสารแบบไหนนะครับ
เทคนิคการเลือกวารสารเพื่อการตีพิมพ์นะคะก็ก็เหมือนที่อาจารย์หลายๆท่านพูดมานะคะแน่นอนว่าเราต้องดูชื่อเสียงของวารสารก่อนความน่าเชื่อถือของวารสารเงี้ยค่ะแล้วก็ดู scope ของวารสารที่ที่เราเลือกตีพิมพ์เงี้ยค่ะอย่างเช่นถ้าตัวเองทำในกลุ่มของ Aging ใช่ไหมคะก็จะมีการ list มาก่อนว่าเอ๊ะ Aging วารสารไหนบ้างที่มีความน่าเชื่อถือมีชื่อเสียงเงี้ยค่ะแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือในเรื่องของ ranking impact factor หรือว่า quartile ต่างๆก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องนำมาพิจารณาร่วมด้วยนะคะแล้วก็อ่า accept reject rate นะคะนี่ก็สำคัญเหมือนกันนะคะว่าถ้า paper ไหนใช้ระยะเวลา อ่ามีอัตราการ reject เยอะ accept น้อยเราก็อาจจะเลี่ยงไปก่อนเงี้ยค่ะแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือ peer review process นะคะก็ก็เหมือนที่ทุกท่านพูดมานะคะว่าถ้ากระบวนการรีวิวนานเงี้ยค่ะเราอาจจะยังไม่เลือกนะคะก็ดูความสมเหตุสมผลนะคะแล้วก็สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือค่า page charge นะคะ paper ช่วงแรกๆที่เราส่งไปเราจะเลือก paper ที่ไม่มีค่า page charge นะคะอันอันอันนี้คือ ที่ที่ที่เราเห็นเห็นพ้องต้องกันในทีมเลยนะคะก็คือ ต้องเป็นฟรีก่อนนะคะแล้วหลังจากนั้นถ้าสมมติว่ามันไม่ได้จริงๆเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องมีการพิจารณา paper ที่มีค่า page charge ร่วมด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องดูคุณภาพของวารสารที่ที่เราต้องเสียค่า page charge ด้วยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
และคำถามสุดท้ายคือเทคนิคอื่นๆที่อยากแนะนำให้รุ่นน้องได้เรียนรู้จากพวกเรานะครับ
อันนี้ขออนุญาตแชร์ให้กับอาจารย์รุ่นใหม่นะคะว่าสิ่งสำคัญเลย เราต้องเปิดใจให้กับการทำวิจัยก่อน การออกจาก safe zone ของตัวเองค่ะก้าวออกมาก่อนนะคะเนาะแน่นอนว่าบางท่านมีไอเดียมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีมีของอยู่ในตัวเองอยู่แล้ว แต่ไม่รู้ว่าเอ๊ะเราจะนำมาทำวิจัยยังไงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าเราไม่รู้นะคะ สิ่งสำคัญคือการหา mentor mentor คือสิ่งสำคัญมากเลยนะคะ ที่จะทำทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จในการทำวิจัยได้ค่ะ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดนะคะก็คือการลงมือทำ นะคะ การกล้าลงมือทำของของของตัวนักวิจัยเองนะคะ การลงมือทำก็จะทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราทำอ่ะถูกหรือผิดหรือยังไงนะคะ แล้วก็มี mentor คอยแนะนำค่ะ แล้วก็สุดท้ายเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะ จะทำให้เราประสบความสำเร็จในการทำวิจัยค่ะ ค่ะของตัวเองก็มีประมาณนี้ค่ะ
ครับขอบคุณอาจารย์พัชริยาครับ
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นจากอาจารย์พัชริยาจากสไลด์แรกก็คือการ recognize team นะครับ อาจารย์จะไม่ได้พูดในฐานะที่ว่าตัวเองทำงานเองทั้งหมด มันมีทีมงานที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของ UoE นี้นะครับ แล้วก็ให้การ recognize ทุกคน เพราะฉะนั้นก็เกิดความภาคภูมิใจร่วมกัน แล้วเป็นแรงกระตุ้นร่วมกันนะครับ proposal อย่างที่อาจารย์ว่านะครับ ต้องดูว่า proposal ของเราสามารถ commit กับ เค พี ไอ ที่เราไป commit ไว้จริง ๆ หรือเปล่า บางที เนื้อหาใน proposal น้อยมาก แต่ commit สี่ห้า paper อย่างเงี้ยนะครับพอสุดท้ายมันก็แบกไม่ไหวหรอกครับนะครับ เพราะว่า content มันไม่ไม่ match กับ เค พี ไอ อันนี้คือสิ่งที่อยากจะให้ท่านลองพิจารณาดูนะครับ อันตรงต่อเวลาของทีมวิจัย บางทีเราเกรงใจกันเนาะเพื่อนไม่ส่งคนสุดท้ายปิดโปรเจกต์ไม่ได้อะไรเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นต้องเปิดใจให้กันแล้วก็ต้องต้องตรงต่อเวลาต่อกัน เรื่องของการเลือกวารสารนี่คล้ายๆกันครับ แล้ว nature ของคนไทยก็คือ ถ้าไม่มี page charge เนี่ยจะเลือกก่อนนะครับแต่ไม่ไหวจริงๆ ก็ต้องไปหาที่มันมี page charge นั่นแหละนะครับ แต่แต่นะผมเองก็เป็นลักษณะอย่างเงี้ยครับ เมื่อก่อนตีพิมพ์ก็หาที่มันไม่มี page charge ก่อนนั่นแหละ สบายใจกว่านะครับ เพราะไม่ค่อยมีตังค์นะครับเมื่อก่อนนะครับ แล้วเทคนิคตอนท้ายที่ผมคิดว่า อาจารย์พัชยาพูดได้ดีมาก มอพะเยาเป็นมอที่ ไม่ได้มีกติกาอะไรที่เคร่งครัดมากเรื่องของการทำวิจัย เพราะฉะนั้นการไม่ทำวิจัยก็ยังเป็น comfort zone อันหนึ่งของของคนมอพะเยาอยู่นะครับ การที่คนหนึ่งลุกขึ้นมาทำวิจัย มันอาจจะเป็นเรื่องที่อาจจะว่าเออเป็นความรักส่วนตัว เป็นความชอบส่วนตัว แต่หลายมหาลัย การไม่ทำวิจัยคือกติกา และมันเป็นเงื่อนไขของการที่จะต่อหรือไม่ต่อสัญญาแล้วนะครับ ผมก็ยังคิดว่าเราน่าจะเปิดใจกับงานวิจัยนะครับ แล้วก็เข้ามาสู่มันอย่างมีความรู้สึกที่อาจารย์ลือชาว่าครับ สะดวกแค่ไหนทำแค่นั้นนะครับ ไม่ได้บอกว่าจะต้องเป็นเหมือนอาจารย์อายเลศหรืออาจารย์ ธีรชัยทั้งหมดนะครับแต่อยากให้อยู่ในโซนที่ตัวเองรู้สึกว่าสะดวกที่จะทำกับมันและสนุกกับมันนะครับแล้วองค์คาพยพของมอพอมันก็จะไปด้วยผมไม่อยากให้เราไปเป็นเหมือนมหาลัยอื่นที่ว่าเมื่อคุณไม่มีผลงานตีพิมพ์คุณไม่ได้ค่าตอบแทนวิชาการอีกขาหนึ่ง หรือ สามสี่ ปีคุณจะต้องเก็บของกลับบ้านอะไรเงี้ยนะครับไม่อยากให้มอพอมาถึงจุดจุดนั้นเราอยากจะให้สังคมของเราเป็นสังคมแห่งความสุขแบบนี้นะครับแต่ทุกคนต้องให้ความร่วมมือกันอย่างที่ผมฉายภาพทั้งหมดให้ทุกคนเห็นเนาะ ผมจะปิดท้ายด้วยคำถามสุดท้ายที่อยากจะให้แชร์กับคนที่รับทุน เอฟ เอฟ หกห้า ครับเหลือเวลาอีกประมาณสามเดือน ทำไงให้ปิดได้ครับ
คือเชื่อแล้วแหละว่าจากจากการที่เราไป progress อ่า progress เอฟ เอฟ ที่ หกหกที่ที่เชียงใหม่เนี่ยค่ะ
เชียงใหม่
ก็คือคิดว่านักนักวิจัยทุกท่านก็คืออ่าทราบข้อมูลอยู่แล้วว่าว่าเราจะต้องปิดให้ทัน คาดว่าตอนนี้น่าจะมีอัตราการปิดโครงการเพิ่มมากขึ้นอยู่แล้วนะคะ ก็คิดว่านักวิจัยทุกท่านต้องหาวิธีแล้วแหละที่ที่ที่จะปิดโครงการยังไงให้ทัน แล้วก็เชื่อว่าศักยภาพของนักวิจัยมพะเยาทุกท่านค่ะ สามารถปิดได้ทันกันยานี้อยู่แล้วค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ให้กับนักวิจัยทุกท่านละกันนะคะ ว่าอ่าให้ให้ให้ปิดให้ทันค่ะ
ผมจะไม่ถามไม่ได้ ก่อนจากวันนี้ถึง สิบแปด กรกฎาคม จะต้องส่ง proposal เอฟ เอฟ หกแปด เตรียมตัวยังไงดีครับฮะในมุมของท่านถ้าเกิดได้รับเงื่อนไขแบบนี้ครับ
ค่ะก็ถ้าเป็นของตัวเองนะคะ แน่นอนว่าอย่างอย่างที่แชร์ไปก็คือเราเริ่มเตรียมมาก่อนหน้านี้แล้ว เพราะเรารู้แล้วว่า process การประกาศทุน เอฟ เอฟ ของมหาลัยอย่างเงี้ยค่ะ จะอยู่ประมาณช่วงเดือนนี้ของทุกปีอยู่แล้วเงี้ยค่ะดังนั้นเราควรเตรียมพร้อมก่อนที่มหาลัยจะประกาศอยู่แล้วค่ะ
อืมอืม
เพื่อที่พอถึงช่วงประกาศปุ๊บ เราก็สามารถที่จะ submit proposal ได้ทันค่ะ
ครับ
ค่ะอาจารย์